เปล่านี่คือลักษณะของ layout นะคะ กรรมวิธีในการผลิตนะคะระยะเวลาที่ใช้ความสามารถ อันนี้คือคำว่า capacity ความสามารถความสามารถคือความสามารถสูงสุด ในการผลิตหรือว่าในการให้บริการ ข้อนี้ธุรกิจบริการจะคิดยาก เรามีความสามารถสูงสุดแค่ไหน ความสามารถสูงสุดเอาง่ายๆ อย่างห้องเนี้ย อาจจะจุได้สูงสุดถึงประมาณสักสามร้อยคนผมว่ายังพอไหว เกินกว่านั้นเป็นไงคะไม่ไหวละ นั่นคือความสามารถสูงสุดเท่านี้ ตอนนี้ห้องนี้มีเก้าอี้อยู่สองร้อยคนสองร้อยเก้าอี้สมมุตินะคะ นั่งกันอยู่ตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคน นั่นคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้น นั่นคือ capacity จำเป็นนะคะ SME เนี่ย บางทีคุณไม่รู้ capacity ของตัวเอง บางคนบอกว่ารับมาก่อน รับออเดอร์มาก่อนทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง จริงๆมันมีเรื่องตลกอันนี้เรื่องจริง ที่คณะผมก็จะตัดไม่ใช่ที่คณะที่มหาลัยค่ะตัดสูทให้ผู้บริหาร เขาก็เลือกสีเป็นสีฟ้า ฟ้ากึ่งกึ่งกรมท่าไม่ใช่กรมท่านะคะแต่เป็นฟ้าเข้ม แต่ก็ไม่ใช่กรมท่า อันนี้คือสีดำ ไอ้ฟ้าเข้มไม่ถือว่าแล้วตัดให้ผู้บริหารผู้บริหารรังสิตมีหลายร้อยคน ก็เรียกนะคะบริษัทตัดสูทมาบริษัทหนึ่งมาวัดตัว ใช้เวลาวัดตัวอยู่สามวัน ก็ไปวัดตัววัดใครอยากได้กระโปรงก็เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องติดปักปักตาของมหาลัย ร้านตัดสูทเขาปักตาอันนี้ได้ไหมคะ ร้านตัดสูทเขาปักได้ไหมเขาปักไม่ได้นะเขาต้องไปจ้างจ้างช่วงไปเหมาช่วงให้ข้างนอกจะปักให้ ก็คือคุณเอาผ้าไปพับหนึ่งตัดกระเป๋าขนาดเท่านี้ แล้วก็ไปปัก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 มาฉันก็มาแปะฉันก็ตัดสูทของฉัน ให้คุณทายว่าเกิดอะไรขึ้น สีไม่เหมือนกันใครตอบมาเมื่อกี้ ใช่เลยค่ะสีดำยังพอรับไม่คุณนึกออกค่ะผ้าเป็นพับๆเนี่ย ถ้ามันอยู่ล็อตเดียวกันสีมันจะเหมือนกันโอเคเวลาไปย้อมเวลาเอาไปแบบทำนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันอยู่คนละล็อตเมื่อไหร่ต่อให้คุณแบบ ใช้วิธีการอะไรก็ตามแต่มันจะมีความแตกต่างอยู่เล็กน้อยอะค่ะ ผ้าแต่ละพับเนี่ยนะ ประเด็นก็คือว่าคือถ้าเกิดมันอยู่แยกกันถือว่าทั้งชุดมันอันเดียวกันมันก็คงไม่เป็นไรหรอก แต่สูทที่เขาใช้อะสินะคะคือเห็นเลยนะว่าเสื้ออันเดียวกัน ของพี่ก็เป็นเหรอเออมีข้างหลังอาจารย์บอลเคยสอนทำที่รังสิตก็เป็นผ้าสีหนึ่งกระเป๋าสีหนึ่งคือมันเห็นคือมันไม่ได้แบบต่างต่างกันมากคุณนึกแต่มันอยู่ด้วยกันมันติดกันอย่างเงี้ยคุณนึกภาพออกปะมันเห็น เนี่ยคือ SME ไม่รู้ค่ะว่าตัวเองมีความสามารถเห็นออเดอร์สี่ร้อยชุดอุ้ยอยากได้ เขามีเวลาให้สองเดือนทำไม่ทัน นี่คือสิ่งที่ต้องระวังมากๆนี่คือทำไมเรื่องนี้แบบมีความสำคัญมากแล้วจริงๆรุ่นนั้นเนี่ยบางคนกระโปรงก็คับบางทีแบบไหล่ก็ตึงอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้คือเป็นรุ่นหนึ่งชอบยกตัวอย่างนี้มากๆเลย เวลาคุณไม่รู้ความสามารถตัวเองเห็นออเดอร์เราอยากได้ไว้ก่อน นะต้องคิดเยอะๆแล้วคนเคยถามนะเด็ก เคยถามนะเด็กถามว่าเฮ้ยแล้วสมมติเวลาคนออเดอร์มาอย่างเงี้ย แล้วเราทำไม่ได้ทำไงคะ คนชอบแถนะเด็กโทษนะ ไปหาช่วงมาไปอะไร คือบางธุรกิจมันก็ทำได้นะ คือที่แบบไปเออไปหาพันธมิตรไปอะไรได้ แต่บางธุรกิจมันก็แค่ทำไม่ได้อะค่ะ ก็คุณก็ตอบไปงั้นก็ปฏิเสธออเดอร์ ดูเหมือนน่าเสียดายมากเลยนะโอ้โหปฏิเสธออเดอร์นั้น คือแบบไม่รับคำสั่งนั้นอะไรเงี้ย แต่คุณลองถามกลับไปใหม่ว่า ถ้าเกิดคุณทำแล้วมันเสียหาย คุณส่งมอบสินค้าไม่ตรงเวลา อะไรเสียหายมากกว่ากัน นั่นคือชื่อเสียงของกิจการนะคะ โอเคเนี่ยโอเคยสอนแบบจัดผู้ประกอบการอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบถามคำถามเนี้ยเออถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ทำไง คนส่วนใหญ่จะตอบว่าเอ้ยเดี๋ยวไปหาคนอื่นไปจ้างช่วยเอ้ยเดี๋ยวแบบไปนู่นไปนี่เลยคุณพยายามจะแบบเออคือก็เข้าใจนะคุณต้องการจะมุ่งมั่นเอาออเดอร์นั้นให้ได้แต่คุณต้องถามตัวเองกลับมาว่าบางครั้งเราก็ต้องแค่ปฏิเสธถ้าเราทำไม่ไหวจริงๆนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของเอ่อ capacity มีรอบการผลิตนะคะรอบการผลิตก็คือกิจการที่แบบว่าใช้เวลานานๆในการผลิตทำไงจะมีดอกกุหลาบขายได้ทุกวันทุกอาทิตย์วันนี้ปลูกอันนี้ตัดอันนี้วันนี้เริ่มปลูกอันนั้นวันนี้เลี้ยงไก่อย่างเงี้ยทำไงให้มีไก่ขายทุกสัปดาห์ต้องดูรอบดีๆนะคะดูเครื่องจักรต่างๆนะคะเรื่องของต้นทุนถ้าเกิดกิจการเวลาคุณอาจจะไม่มีต้นทุนเรื่องนี้ก็ได้มีเรื่องของเอ่อกระบวนการจัดซื้อซัพพลายเออร์ต่างๆสินค้าคงคลังนะคะกิจการไม่จำเป็นต้องมีสินค้าคงคลังเสมอไปนะคะแล้วแต่คุณทำอะไรยังไงจริงสินค้าคงคลังมี สามสี่ ประเภทมีวัตถุดิบสินค้าสำเร็จรูปสินค้าระหว่างกระบวนการผลิตถ้าคุณทำพวกของหมักของดองอย่างเงี้ยสินค้าระหว่างกระบวนการผลิตจะมีเยอะมากมูลค่าต้นทุนก็จะมี ดี เอ็ม ดี แอล โอ เอช ต้นทุน ดี เอ็ม ก็คือวัตถุดิบทางตรง ดี แอล ก็คือค่าแรงงานทางตรง โอ เอช ก็คือค่าใช้จ่ายในการผลิตง่ายๆทำเสื้อผ้าอย่างเงี้ยผ้านี่คือ ดี เอ็ม ดี แอล ก็คือคนตัดเย็บ โอ เอช ก็คือค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการผลิตที่ไม่ใช่ ดี เอ็ม และ ดี แอล อาจจะไปเร็วนิดนึงช่วงนี้นะคะกิจการเรื่องของข้อพึงระวังเรื่องของแผนผลิตต้องสอดคล้องกับแผนการตลาดสินค้าคงคลังนะคะเรื่องของปริมาณการผลิตต้องสอดคล้องกับกำลังการผลิตปัจจัยการผลิตระยะเวลาต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะแผนนี้ไม่ยากแล้วแผนกำลังคนโครงสร้างองค์การจ่ายค่าตอบแทนยังไง เจ ดี เจ เอส Job Specification คุณสมบัติบางคนถามว่าทำแผนทำไมต้องมีเรื่องนี้จริงถ้าคุณจะตัดก็ได้นะคุณมีแค่แบบตำแหน่งงานกับกำลังคนกับเรื่องของตำแหน่งงานกับเรื่องของเงินเดือนก็ได้นะคะแต่การที่คุณมี เจ ดี เจ เอส บางทีมันก็เวลาคุณจ่ายเงินเดือนคนเท่าไหร่มันก็สอดคล้องอยู่เหมือนกันต้องการคนประสบการณ์เท่าไหร่จบอะไรมามันก็สอดคล้องกับตัวเงินเดือนนะคะมีเรื่องของระยะเวลาการทำงานนะคะทำงานกี่ชั่วโมงสวัสดิการต่างๆเพราะนี่คือต้นทุนค่าแรงนะคะค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารงบการเงินหลักๆก็จะมีเนี่ยจริงสมมติฐานที่เมื่อเช้ามีคนพูดเรื่องสมมติฐานนะคะมีงบกำไรขาดทุนงบดุลพวกนี้ถ้าดูจาก template นะคะแค่เติมตัวเลขในสมมติฐานนะตัวเลขอื่นจะลิงก์กันหมดสมมติฐานต้องมีตัวเลขอะไรบ้างเช่นรายได้จริงๆคือจากเมื่อกี้ที่ได้มาค่าโฆษณาเท่าไหร่คนเท่าไหร่อะไรต่างๆนะจากที่คุณทำแผนมาแล้วก็มีการประเมินการลงทุนมีตัวอย่างกำไรขาดทุนงบค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารงบดุลงบดุลสั้นๆ ทำไมถึงเรียกว่างบดุลนะคะ ต้องดุลกันสองข้างต้องเท่ากันนะตรงนี้ อันนี้ต้องรู้ต้องมีความรู้ payback period payback period คือระยะเวลาคืนทุน จะคืนทุนกี่ปีกี่เดือน นะคะ แล้วก็มีอัตราผลตอบแทนมูลค่าปัจจุบันสุทธิ พวกนี้ใน template ผมจะอธิบายไว้ว่าพอไอ้ตรงข้างล่างค่ะพอให้ template ไปใช่ไหมก็จะเขียนว่า เอ็น พี วี เป็นบวกท่านถึงจะลงทุน ไอ อาร์ อาร์ ต้องกี่เปอร์เซ็นต์ดูยังไงถึงจะเรียกว่าลงทุน นะคะ ดูความเสี่ยงแผนฉุกเฉินต่างๆ ยอดขาย เก็บเงินจากลูกหนี้ไม่ได้เนี่ย what if เลยธนาคารไม่ให้วงเงินกู้ทำยังไง คู่แข่งตัดราคา มีคู่แข่งรายใหม่ ทำยังไงนะคะ สินค้าถูกลอกเลียนแบบต่างๆ เกิดการใช้งานทั้งอุตสาหกรรม what if เลยค่ะทั้งหลายแหล่ดูความเสี่ยงเรื่องต่างๆก็ได้ นะคะโอเค เดี๋ยวกบขอเบรกในช่วงของ เอ่อการบรรยายไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเบรกสัก สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมา เราจะมาลองทำเวิร์กช็อปกันกว่าให้ทำกับเพื่อนข้างๆนะ เดี๋ยวเข้ามาอธิบายอีกทีนึงแล้วกัน ก็เดี๋ยวเจอกันอีกประมาณสัก สิบห้า นาทีแล้วกันค่ะ
แต่งงานยังครับ
อ๋อ อ๋อ เขาถามผมว่าแต่งหน้าหรือยัง
แต่งงาน
ถามว่ากบแต่งงานหรือยังเหรอ คุณว่ากบแต่งไหมล่ะ ใครอยากรู้ได้ คือบุคลิกอย่างกบเนี่ยกบแบบไม่มีใครเขาคือคือชื่อนิดนึงนะคะเป็นคนที่ถือมากกับเด็กๆนะ อันนี้นอกเรื่องแต่แบบสนุกสนาน ชื่อกบเนี่ย ห้ามสะกดผิด เพราะว่าถ้าสะกดผิดชื่อกบเนี่ย คือคุณจะมีด็อกเตอร์ไม่ด็อกเตอร์ผมไม่มานะด็อกเตอร์ผมหาเองเรียนหนังสือมาเองอะไรอย่างเงี้ย คือพ่อแม่ส่งนะ แต่ว่าด็อกเตอร์เรียนเอง แต่ชื่อเนี่ยห้ามสะกดผิด เพราะชื่อเนี่ยพ่อเป็นคนตั้งให้ พ่อกับแม่เป็นคนตั้งให้ ณกมลนอนเนนกอไก่มอม้าลอลิง แล้วเวลาสะกดผิดนะ คุณชอบสะกดเป็นอะไรรู้ป่ะ ณกลม ฉันก็แหมเห็นหุ่นก็ แล้วนามสกุลเนี่ยยืมพ่อใช้ ว่าไม่มีผู้ชายคนไหนในโลกนี้ให้ยืมใช้ นะคะ จริงๆชื่อนี้เป็นชื่อที่หมอดูประมาณ เจ็ดแปด คนบอกว่า เจ็ดแปด คนนะคะ อันนี้เรื่องจริง บอกว่าเป็นชื่อที่ไม่มีคู่ เป็นชื่อไร้คู่ ไม่ได้เกิดวันจันทร์นะคะ ที่ไม่มีสระ ไม่ได้เกิดวันจันทร์ แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตมาก นะคะ เออ คิดถูกแล้วขอบคุณค่ะ แต่คนที่แต่งก็ไม่ใช่ว่าคุณคิดผิดนะ ก็คือแต่ละคนคิดต่างกันอะไรเงี้ย จริงๆแล้วผมแต่งงานแล้วค่ะ แต่ผมแต่งกับงาน ผมเคยเดทกับคนคนหนึ่ง แล้วผมก็บอกทุกวันศุกร์ตอนเย็นจะไปกินข้าวกัน ก็ลง organizer ไว้ว่าศุกร์เย็นจะไปกินข้าวกัน แต่พอมีงานเข้ามาปุ๊บ cancel นัด แล้วกูก็บอกว่า เออ ขอยกเลิกก่อนนะ ขอไปทำงานนั้นก่อน ขอไปบรรยายที่นั่นก่อน ขอไปบรรยายที่นี่ก่อนอะไรแบบนี้ นะคะแต่กับงานอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยกบมี appointment ตอนเที่ยงเออตอนบ่ายโมงกบก็จะไม่นัดกับใครแล้วก็แบบเออเนี่ยคือ commitment ของกบที่กบมีให้คือมันนี่คือชีวิตอะค่ะ พอเป็นอย่างนี้ก็เลยรู้ไม่รู้ว่าจะแต่งไปทำไมคือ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 คงไม่มีคงไม่มีผู้ชายคนไหนแบบ เขารับได้กับกับการเป็นของกบอะคืออย่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เสาร์ที่ผ่านมาที่ผ่านมากบไปพิษณุโลกบินไฟเช้ากลับอาทิตย์ถึงกรุงเทพสามทุ่มคุณคิดว่ากบมีแรงจะไปกินข้าวกับใครไหมล่ะ จะไปดูหนังกับใครไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คงยากนิดนึงนะคะอ่ะแต่แต่ happy ค่ะ I'm very very happy คือถ้าเกิดคุณรู้จักดีคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่ได้ให้ชีวิตมันใช้กบ ต่างกันนะสองคำเนี้ยคนที่ใช้ชีวิตกับคนที่ให้ชีวิตมันใช้เรา most of the time กบใช้ชีวิตมันมีบาง moment ที่ให้ชีวิตมันใช้เราแต่ส่วนใหญ่ของเวลาของกบคือกบใช้ชีวิตนะคะอ่ะนิดนึงเอ่อสำหรับท่านที่ต้องการ PowerPoint กับ template ที่กบสัญญาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ template ไอ้สิบสิบหน้าที่กบบอกอะสามสิบสี่สิบหน้าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ทางบริษัทเขากับ template แผนการเงินด้วยนะ นะคะส่งให้ทีเดียวเลยล็อตเดียวให้ใครอยากได้คุณจะเลือกไม่ได้คุณจะเอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ก็ส่งให้คุณทีเดียวเลย นะคะไม่ต้องเลือกส่งทีเดียวเลยแล้วคุณไปเลือกเองคุณจะเอาอะไรไม่เอาอะไรส่งล็อตเดียวเลยนะคะที่ victor dot co dot th at gmail dot com นะคะอันนี้คือถ้าต้องการ PowerPoint วันนี้นะคะเดี๋ยวส่งให้เขา template แผนธุรกิจ template แผนการเงินนะคะเบอร์โทรศัพท์ของกบข้างล่างนี่ไม่เกี่ยวละข้างล่างไม่เกี่ยวกับบริษัทละข้างล่างนี่คือคือที่ทำงานกบขออนุญาตให้เบอร์ที่ทำงานเวลาราชการ จริงเบอร์มือถือคุณก็ไม่รู้จะเอาพี่บอลจะรู้ดีเดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้เอามือถือมาลืมไปที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รถก็บ้านนะคะ แล้วเป็นคนที่ลืมมากลืมมือถือที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยคือถ้าอยู่ก็คือจะอยู่ที่ทำงานเป็นคือถ้าถ้าแบบอยู่ที่ทำงานจะเป็นที่ที่ปรึกษาได้ดีที่สุด นะคะ office hour จริงๆประมาณวันอังคารพฤหัสจะอยู่ทั้งวัน นะคะติดต่อจากศูนย์ศึกษานี่เบอร์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็อีเมลของกบนะกมล at i f u dot ac dot th ไปปรึกษาได้เมื่อกี้ที่สัญญาไว้นะคะที่บอกว่าถ้าคุณเขียนแผนทุกคนในห้องนี้คงไม่ไหวแต่ผมเชื่อว่าคงแค่มีแค่มีบางส่วนแหละแล้วอยากให้กบอ่านแผนแล้ววิจารณ์แผนให้ให้ feedback เนี่ยหาเขียนไม่ได้ นะก็จะบอกคุณว่าเออเป็นยังไงเก่งนักนะกมลเนี่ย feedback เนี่ย โดยอาชีพอาจารย์ค่ะต้องแบบอ่านแล้วแบบต้องให้ feedback กับนักศึกษา อ่ะ session นี้อันนี้โอเคนะคะใครยังไม่ได้เอ่ยตัวนี้ ให้เวลาอีกแป๊บนึงยังมีคนจดอยู่ จริงๆแล้วกบอะกบอะแผนธุรกิจจริงแล้วบรรยายชั่วโมงเดียวเมื่อกี้คุณจะเห็นว่ากบเร่ง speed มากเลยด้วยความจำเป็นเพราะว่า session นี้เนี่ยตอนแรกกบถามผู้ดำเนินการผู้ผู้ที่เขาจัดเนี่ยผู้จัดนะคะถามว่ากบบรรยายได้ไหมเขาบอกว่า คือมันต้องเป็นเชิงปฏิบัติการมันต้องมีเวิร์กช็อป คำท็อปฮิตสมัยคุณทักษิณ นะคะเวิร์กช็อปเนี่ย เออ มันก็ต้องเป็นเวิร์กช็อปอะค่ะในแฟ้มของคุณจะมีตัว template แผนธุรกิจประมาณสักอันนี้คือเด็กๆ template นั้นเป็นแผนที่เป็น template ที่เก๋มากจริงมันเป็นแค่ business model อะค่ะ รบกวนหยิบออกมานิดนึงได้ไหมคะนะคะแล้วก็ คือเวิร์กช็อปเนี่ยมันก็คือคุณต้องลงมือทำ ลองจับเพื่อนกับ สองสาม คนนะคะนั่งข้างๆกันใกล้ๆกัน ลองคิดธุรกิจขึ้นมาสักอันหนึ่งอย่างคร่าวๆหรือจะเอาของเราก็ได้ นะคะ เติมลงไปบางส่วน ไม่พี่บอลพี่บอลคะไม่ต้องส่งใช่ไหม แต่เดี๋ยวก็จะเดินทาง มาเอิญเป็นไมรอยค่ะ อยากทำอะไรคะมีธุรกิจในใจไหมคะลูกค้าเป็นใครคะจะตั้งที่ไหนคะเอาคร่าวๆให้เห็นภาพเล็กน้อยคือเนื่องจากมันต้องเป็นเวิร์กช็อป นะคะแล้วข้างนอกเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เนี่ยเรามีเวลากันประมาณกูให้เวลาคุณนั่งคุยกับเพื่อนๆคุยกันเองประมาณสักยี่สิบนาที เติมเท่าที่จะเติมได้ผมไม่ไม่คือผมไม่คิดว่าคุณจะเติมได้หมดหรอกคือแผนธุรกิจมันเขียนมาเป็นวันนะคะมันต้องเขียนแบบวันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยมันเขียนไม่ได้ทั้งหมดหรอกแต่ว่า อย่างที่ผมเรียนไปก็คือต้องเป็นเวิร์กช็อปนะเราจะเดินถามใครจะเป็นเขาเรียกว่าไงนะแจ็คพอต แต่ก็ไม่มี mini iPad แจกให้นะเดี๋ยวไปลุ้นเอาตอนสุดท้าย ถ้าจะเดินถามดูว่าใครเป็นแจ็คพอตว่าเอออยากทำอะไรยังไง ค่ะ ช่วยกันคิดค่ะสองคนช่วยกันคิดค่ะสองคนกูจะเดินไปเป็นคู่ๆเป็นโต๊ะๆถ้ามาคนเดียวก็คิดคนเดียวได้ถ้ามากันเป็นคู่ๆก็เดี๋ยวเดินไปหา ให้เวลาประมาณยี่สิบนาที เดี๋ยวก็จะเดินดูนะคะถ้ามีอะไรถามผมได้นะ
อาจารย์ถามหน่อยค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบนาทีแค่อ่านโจทย์นี่ก็หมดเวลาแล้ว
เข้าใจค่ะ เอาเอาเราคุยกับเพื่อให้ได้ไอเดีย เข้าใจเป็นอย่างดี นะคะเข้าใจเป็นอย่างดีเอ๊ะหรือว่าคุณอยากให้กบแบบคิดธุรกิจไม่เอาผมไม่อยากคิดธุรกิจให้อยากให้คุณคิดเองจะลองถามเอ้ยมีมีธุรกิจในฝันไหมอยากทำอะไรแค่แค่ว่าเราทำ short note ดู เอาคร่าวๆแล้วของจริงคุณส่งมาให้กบดูได้ ใครมีอะไรยกมือขึ้นถามได้นะคะเดี๋ยวกบ repeat คำถามให้
อาจารย์คะ ขออีกข้อหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อ หลังจากที่ทำแล้วเราไม่ทำเราไม่ทันเนี่ย อยากให้อาจารย์นะคะ ส่งตัวอย่าง
แผนธุรกิจ
ค่ะไม่ไม่คำคำถามพร้อมตัวอย่างคำตอบอะค่ะ ส่งไปให้ด้วย ตัวอย่างของอาจารย์นะคะ เราจะได้ไปล้อของอาจารย์ได้
คำถาม
ทีนี้